สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ PCU Channel นะคะ กับรายการ Voice Book by พี่ชี มาเปิดประตูสู่โลกหนังสือกับความสนุกที่ไม่สิ้นสุดของตัวอักษรกันค่ะ The Key Series เดินทางมาถึงบทที่ 10 แล้วนะคะ ก็ ค่อยๆไขปริศนาไปเรื่อยๆนะคะ มอลลี่ได้เจอภาพ จาก นักเขียนหรือว่าจิตรกรที่เธอมั่นใจว่าเป็นคนเดียวกัน สองภาพแล้วนะคะ ซึ่งวาดต่างกันถึง 500 ปี มาเอาใจช่วยมอลลี่กันต่อค่ะว่าเธอจะสามารถหาภาพนั้น เจอหรือเปล่าและจะไขปริศนาของกุญแจได้หรือไม่นะคะ ใน The Key Series ตอนกุญแจแห่งแสงสว่างบทที่ 10 ท็อดเพื่อนเก่าของมาโลลี่ที่ The Gallery แวะมาหาเธอแต่เช้า เขาแจ้งข่าวที่พาเมล่าทำลูกค้าขาประจำหลุดลอยไป โดยขายรูปปั้นศิลปะเดโคให้กับขาจร แม้ว่าลูกค้าขาประจำคนนั้นจะโทรมาบอกว่าให้เก็บของไว้รอเธอมาดูก่อน แต่พาเมล่าก็ไม่ได้ทำเช่นนั้น โดยพาเมล่าให้เหตุผลว่าของชัวร์ย่อมดีกว่าของที่ต้องรอคอยและไม่แน่นอน ดังนั้นเมื่อลูกค้าขาประจำคนนั้นแวะมาดูรูปปั้นที่ให้เก็บไว้ เธอจึงรู้สึกเดือดดาลเป็นอันมาก ไม่เห็นป้ายขายติดอยู่ที่ฐานรูปปั้นนั้น ลูกค้าเก่าแก่ที่เป็นขาประจำมากกว่า 15 ปี ยื่นคำขาดกับเจมว่า ถ้าผู้หญิงคนนี้เป็นผู้จัดการอยู่ที่นี่ เธอจะไม่มาเหยียบที่เดอะแกลเลอรี่อีกเลย นี่นับเป็นข่าวดีที่ทำให้เมอรี่ดีใจเล็กน้อย เพราะนั่นแสดงถึงการบริหารจัดการในฐานะผู้จัดการของพาเมล่าที่ดูจะเริ่มมีปัญหาขึ้นแล้ว เพราะโดยปกติหรือธรรมเนียมทั่วไป ถ้าเกิดว่ามีลูกค้าขาประจำ เก่าแก่ซึ่งโทรมาขอให้เก็บผลงานชิ้นใดชิ้นหนึ่งไว้ให้ก่อนนั้น เมื่อตอนที่เมอรี่เป็นผู้จัดการอยู่ เธอก็จะเก็บผลงานชิ้นนั้นไว้สำหรับลูกค้าขาประจำ โดยเฉพาะ เพราะนั่นหมายความว่า เมื่อลูกค้าขาประจำมาจะไม่ได้มาคนเดียว จะพาเพื่อนหรือญาติมาด้วยทุกครั้ง และทุกครั้ง แม้ว่าลูกค้าขาประจำจะไม่ได้ซื้อผลงานชิ้นที่เก็บไว้ แต่ก็จะได้ผลงานชิ้นอื่นรวมถึง เพื่อนที่ติดตามมาด้วย ก็จะมีผลงานติดไม้ติดมือออกไปจากเดอะแกลเลอรี่ทุกครั้ง ดังนั้น ในการมาแวะเวียนของลูกค้าขาประจำ จึงไม่ได้หมายถึงการขายผลงานแค่เพียงชิ้นเดียวแต่มันหมายถึงผลงานหลายๆชิ้นหรือมากกว่า1ชิ้นที่จะออกไปจากเดอะแกลเลอรี่ เพราะฉะนั้น เมื่อพาเมล่าทำให้เสีย ลูกค้าขาประจำเก่าแก่มากกว่า15ปีไป ย่อมจะเกิดความโมโหให้แก่เจมส์ ขึ้นทันที นอกจากนั้นท็อดก็ยังบอกข่าวเรื่องภาพของอาเธอร์บุรุษหนุ่มแห่งบริสเทน ที่เกือบจะดึงดาบเอ็กซ์คาลิเบอร์ออกมาจากก้อนหิน ให้มันโลลี่รู้ด้วยว่า เขาได้ตรวจสอบสไตล์การวาด ของภาพนั้นแล้วนะคะว่าเป็นแบบเดียวกันกับที่มาโลลี่เอารูปที่ The Warrior Peak ให้เขาดู นั่นแสดงว่า ทั้งภาพของอาเธอร์และก็ภาพของ ที่ The Warrior Peak นั้น ศิลปินที่วาดนั้นน่าจะเป็นคนคนเดียวกัน ใครเป็นคนซื้อไปนะ ฉันตรวจดูแล้ว จูเลียขายให้จอร์แดนฮอคที่เป็นนักเขียนไง ชายหนุ่มที่อยู่ในเมืองเรานี่เอง เอ๊ะหรือเคยอยู่ ฉันคิดว่าตอนนี้เขาอาศัยอยู่ในนิวยอร์กนะ มาลลี่รู้สึกปั่นป่วนในช่องท้อง จอร์แดนฮอคเหรอ บางทีเธออาจจะติดต่อเขาได้ผ่านทางสำนักพิมพ์ถ้าเธออยากจะคุยกับเขาเรื่องภาพวาด อุ๊ยฉันต้องเผ่นก่อนแล้วล่ะจ้ะแม่หวานใจ บอกให้ฉันรู้ทันทีเลยนะที่เจมส์โทรหาเพื่องอนง้อเธอ ฉันอยากรู้รายละเอียดทั้งหมดเลยจ้ะ มาโลลี่รีบไปที่ดิสแพคซึ่งเป็นสำนักพิมพ์ของฟลินส์ เพื่อขอให้เขาติดต่อกับจอร์แดนที่ซื้อภาพของอาเธอร์ไปเมื่อ5 ปีก่อน และเขาก็รับปาก เมื่อทั้งสองพูดคุยกันมากขึ้น มาโลลี่ก็เผลอหลุดปากไปว่าชอบเขา เธอเห็นความขบขันและความมาดมั่นบนใบหน้าของเขาเลือนหายไปกลายเป็นความว่างเปล่าด้วยความตกใจสุดขีด มันลอลี่ ฉันไม่อยากได้ยินค่ะ ฉันไม่ต้องการได้ยินคุณบอกฉันว่ามันเร็วเกินไป เร่งรัดเกินไป คุณไม่ได้ต้องการความสัมพันธ์ระดับนี้ ฉันไม่ได้โง่นะ ฉันรู้จักคำบอกปัด และฉันก็ไม่ได้อยู่ในฐานะที่คุณจะต้องตอบว่าไม่ตั้งแต่แรกแล้วด้วย เดี๋ยวสิ ความตื่นตระหนกปรากฏขึ้นบนใบหน้าและในน้ำเสียงของเขา ขอเวลาผมสักวินาทีนะ ขอเวลาสักวินาที ความเสียใจของเธอเพิ่มมากขึ้น มากกว่าความเจ็บปวดและความโกรธที่เธอรู้สึกอยู่อย่างรวดเร็ว ขอสักสัปดาห์ขอตลอดชีวิตของคุณเลยก็ได้แต่ต้องเป็นที่อื่นที่ไม่มีฉันนะคะ เธอปึงปังออกจากห้องทำงานของเขาไป แต่ฟลินต์ไม่คิดที่จะตาม เพราะความรู้สึกตกใจจนแทบช็อกยังเกาะกุมหัวใจของเขาอยู่ หลังจากมารีเดินดุ่มๆออกมาจากห้องทำงานของฟลินต์แล้ว หลายชั่วโมงเธอก็เรียกศักดิ์ศรีที่เสียไปของเธอด้วยไวน์ปิโนสกริจิโอ เพื่อนผู้หญิงและก็การทำผมที่บ้านของเธอเอง ดาน่าและโซอี้แวะมาปรึกษาหารือที่บ้านของมาลารีพร้อมกับดื่มไวน์ไปด้วย โซอี้เล่าว่าเธออยากมีร้านทำผมแบบเปิดบริการครบวงจร และเธอก็ได้ไปดูตึกตึกหนึ่งที่ยอดเยี่ยมมากเลย ใบหน้าของเธอมีแววปรารถนาอย่างยิ่งยวดขณะที่เธอทำความสะอาดแล้วก็ซับผิวของมาลารี ขนาดมันใหญ่กว่าที่ฉันต้องการตั้งเยอะแต่มันยอดมากจริงๆนะ มันเป็นตึก2ชั้นและมีห้องใต้หลังคาขนาดกว้างขวางทีเดียวล่ะ ตั้งอยู่ระหว่างย่านธุรกิจกับที่พักอาศัยแถบโอ๊คลิฟไดรฟ์ ตึกนั่นน่ะมีระเบียงที่มีหลังคาดูสวยมาก มีสวนด้านหลังที่สามารถตั้งโต๊ะแล้วก็มานั่งได้เพดานก็สูง พื้นไม้เนื้อแข็งที่ควรได้รับการปรับปรุงกับบรรดาห้องต่างๆที่อยู่ชั้นล่างซึ่งพังจนดูเหมือนเป็นที่ว่าง ที่กว้างขวางมากมันทำให้ดูเป็นส่วนตัวมากเลยนะรู้หรือเปล่า ฉันไม่อยากรู้เลยว่าเธอมองหาบ้านอยู่ มันรีบพูดขึ้น ฉันก็แค่ลองดูน่ะนี่เป็นที่แรกที่สะดุดใจฉันเลยนะรู้หรือเปล่า หลังจากนั้นโซอี้ก็บรรยายต่ออีกว่า ชั้นล่างนะมีหน้าต่างทรงโค้งสวยเลิศ2 บานเลยล่ะเหมาะสำหรับแสดงสินค้าที่สุดเลยมีห้องโถงกลางและแต่ละด้านก็มีห้องสวยๆถ้าใครสนใจจะเปิดแกลเลอรี่เพื่อแสดงงานศิลปะและหัตถกรรมท้องถิ่นแบบมีรสนิยมแล้วล่ะก็เหมาะมากเลยล่ะ ส่วนอีกด้านหนึ่งของห้องโถงกลางก็มีห้องนั่งเล่นที่สามารถทำเป็นร้านหนังสือได้อย่างยอดเยี่ยม และก็ยังมีห้องที่เหมาะสำหรับทำเป็นบาร์ขนาดเล็กหรือร้านน้ำชาที่อยู่เก๋ไก๋อีกด้วยนะ ฉันยังไม่ได้ยินอะไรเกี่ยวกับร้านทำผมเลยแฮะ ดาน่าชี้แต่เธอก็กำลังฟังอยู่เหมือนกัน มันอยู่ชั้นบนจ้าเมื่อใครสักคนเข้ามาเพื่อทำผมทำเล็บหรือใช้บริการอันหลากหลายและยอดเยี่ยมของเราเธอก็ต้องเดินผ่านแกลเลอรี่ ทั้งขาไปแล้วก็ขากลับ มันเป็นช่วงเวลาที่ดีที่จะเลือกของขวัญสวยๆให้ใครสักคนหนึ่งหรือว่าหยิบหนังสือขึ้นมาอ่านสักเล่มขณะที่กำลังเสริมความงาม บางทีอาจจะจิบไวน์สักแก้วหรือว่าดื่มชาสักถ้วยก่อนกลับบ้าน ทั้งหมดนี้รวมอยู่ในที่ที่เหลือเชื่อเพียงที่เดียวเท่านั้น โอ้เธอคิดไว้ยอดจริงๆเลยนะมาโลลี่พึมพำ แน่นอนอยู่แล้วฉันตั้งชื่อมันไว้ด้วยนะชื่อว่า Indulgence เพราะผู้คนย่อมต้องการปล่อยตัวตามอำเภอใจบ้างเป็นครั้งคราวไงล่ะ เราสามารถทำเป็นแพ็กเกจและโปรโมชั่นร่วมกันได้นะ ฉันรู้ว่ามันเป็นความคิดที่ออกจะใหญ่โตเกินไปสักหน่อยโดยเฉพาะเมื่อเรายังรู้จักกันไม่นานนัก แต่ฉันคิดว่ามันน่าจะได้ผลนะมันยอดเยี่ยมมากเลยว่าไหม โซอี้กล่าวจบพร้อมกับชวนสองสาวเข้ามาร่วมหุ้นในการเปิดกิจการแล้วก็ไปดูตึกใหม่ด้วยกัน ฉันอยากเห็นนะ ดาน่าพูด ฉันมีความสุขที่ทำงานเลยอะ และจะทนความทุกข์ไปเพื่ออะไรกันล่ะ มาเลลี่แทบจะเห็นคลื่นพลังแห่งความกระตือรือร้นพุ่งออกมาจากตัวโซอี้ไปเลยลอก แต่เธอก็ต้องจำใจพูดว่า ฉัน ไม่อยากจะทำให้เสียเรื่องหรอกนะแต่ฉันค่อนข้างแน่ใจว่า กำลังจะถูกขอให้กลับไปทำงานที่เดอะแกลเลอรี่นะ อันที่จริงเจ้านายเก่าของฉันโทรมาเมื่อตอนบ่ายนี้เอง ก็ถามว่าพรุ่งนี้ฉันจะเข้าไปคุยกับเขาหน่อยได้ไหม อ๋อ เออ ดีจังเลยนี่จ๊ะโซอี้ก้าวไปยืนด้านหลังของเก้าอี้มาโลลี่ เพื่อรับรู้ถึงน้ำหนักและก็เนื้อผม ฉันรู้ว่าเธอรักงานที่ทำนี้มาก มันเป็นเหมือนบ้านน่ะ ฉันเสียใจด้วยนะ ฟังดูเป็นความคิดที่เยี่ยมมากเลยเป็นความคิดน่าสนุกแต่ อย่าห่วงเลยจ้า เฮ้ ดาน่ารีบโบกมือ จำได้หรือเปล่าเนี่ยฉันยังสนใจอยู่นะจะให้ฉันดูสถานที่พรุ่งนี้เลยก็ได้ บางทีเราอาจจะทำให้มันสำเร็จได้ถึงจะมีกันแค่สองคนก็เถอะ ยอดเลย โซอี้ร้องขึ้น มาโลลี่รู้สึกผิดเกินกว่าที่จะโต้แย้ง เธอจึงนั่งนิ่งอยู่กับผมที่เปียกๆอย่างอดทนขณะที่โซอี้เล็มผมของเธอ และมาโลลี่ก็เล่าถึงสาเหตุที่เธอไปหาฟลินที่สำนักพิมพ์เมื่อเช้า พร้อมกับเล่าเรื่องภาพวาดที่เดอะแกลเลอรี่และก็ความเห็นของเธอที่ว่าภาพนั้นวาดโดยจิตรกรคนเดียวกัน พวกเธอเดาไม่ถูกหรอกว่าใครเป็นคนซื้อไป เธอพูดต่อ จอร์แดนฮอคไงล่ะ จอร์แดนฮอคเหรอ ดาน่าร้องเสียงแหลมให้ตายเถอะฉันอยากจะกินช็อกโกแลตขึ้นมาตังหงิดตังหงิดเลย เธอต้องมีติดบ้านมาแน่เลยใช่ไหมมัน เสบียงฉุกเฉินน่ะอยู่ในช่องเก็บอาหารสำหรับลูกในตู้เย็น มีอะไรเหรอ เปล่าหรอก เราเคยกึ่งๆจะมีความสัมพันธ์กันเมื่อล้านปีก่อน ให้ตายสิให้ตายสิตายสิจริงๆเลย ดาน่าสบถซ้ำๆพร้อมกับเปิดหาช็อกโกแลตในตู้เย็น เธอเคยมีความสัมพันธ์กับจอร์แดนฮอคเหรอ โซอี้อยากรู้ อย่างโรแมนติกหรือเปล่า มันหลายปีมาแล้วน่ะตอนที่ฉันยังเป็นเด็กแล้วก็งี่เง่า ดาน่าแกะห่อช็อกโกแลตแล้วก็กัดคำโต เป็นการแยกทางที่เลวร้ายมากเขาทิ้งฉันไปจบไอ้บ้าไอ้ทุเรศไอ้เฮงซวย เธอกัดช็อกโกแลตอีกคำ ฉันขอโทษนะดาน่าถ้าฉันรู้ ฉันไม่รู้ว่าฉันทำอะไรลงไปแต่ฉันจำเป็นต้องเห็นภาพวาดนั้น ไม่สำคัญหรอกฉันลืมเขาไปแล้วฉันตัดใจจากเขาได้แล้ว แต่แล้วเธอก็หยิบช็อกโกแลตขึ้นมากัดอีกคำหนึ่งติดๆกัน ฉันขอพูดอะไรหน่อยได้ไหม มอลลี่เอ่ยขึ้น ฉันเชื่อไม่ลงหรอกว่านี่เป็นเหตุบังเอิญ มันไม่มีเหตุผลเอาซะเลย เราสามคนแล้วก็ฟลินต์พี่ชายของเธอกับเพื่อนรักของฟลินต์อีก2คน และหนึ่งในนั้นก็เป็นอดีตคู่รักของเธอ โลกมันแคบมากเลยนะ ดาน่าจ้องหน้ามอลลี่ บันทึกไว้ได้เลยว่าฉันพูดว่าฉันเกลียดส่วนนั้นจริงๆเธอมีไวน์ขวดไหมอ่ะ มีจ้ะอยู่บนชั้นเหนือตู้เย็นอ่ะ ฉันควรจะเดินกลับบ้านหรือโทรเรียกให้ฟลินต์มารับดีนะ แต่ยังไงก่อนกลับฉันจะเมาให้เละเลย ฉันจะขับรถไปส่งเธอที่บ้านเอง โซอี้อาสา เอาเลยจ้ะเมาเละได้ตามสบายตราบใดที่เธอพร้อมจะกลับบ้านตอน4 ทุ่ม คืนนั้นจบลงตรงที่มอลลี่มึนดาน่าเมาและโซอี้ ก็ขับไปส่งดาน่าที่บ้าน หลังจากนั้นไม่นาน ประตูของห้องมอลลี่ก็ถูกเคาะขึ้นอีกครั้ง เธอโซซัดโซเซ ไปเปิดประตู และผู้ที่ยืนอยู่หน้าประตูก็คือฟลินต์นั่นเอง มอลลี่บอกกับเขาว่า ดาน่านั้นเมาแล้วก็โซอี้ไปส่งแล้ว หลังจากนั้นก็เชิญฟลินต์เข้ามาในห้อง ฟลินต์ยังยืนงงอยู่หน้าประตูไม่รู้ว่าควรจะทำยังไงดี แต่ขณะที่เขายืนงงอยู่นั่นเอง มอลลี่ก็กำเสื้อเชิ้ตของเขาอย่างแรงแล้วก็กระชากเข้ามาในห้อง เข้ามาสิคะ เธอกล่าวซ้ำจากนั้นก็ประกบปากของเธอเข้ากับริมฝีปากของเขา จบ บทที่10ลงไปด้วยความ ตื่นเต้นแล้วก็ร้อนแรงนะคะ เดี๋ยวบทหน้ามาฟังกันต่อค่ะว่าเรื่องราวจะเป็นยังไงต่อไปทั้งคู่จะลงเอยด้วยกันได้หรือไม่จะคืนดีกันหรือเปล่านะคะในบทที่11บทหน้าขอบคุณสำหรับการติดตามรับฟังในวันนี้ พร้อมกับแวะไปอัปเดตข่าวสารข้อมูลได้ที่ Facebook /Peachiibook นะคะ แล้วพบกันใหม่ในบทหน้าสวัสดีค่ะ